หนึ่งเทคนิคที่ต้องขโมยจากคนรวยนะครับ krusamtv บอกเลยนะว่าสมัยนี้เนี่ยเขาจะไม่ต้องทำงานในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำเราสามารถใช้แรงงานคนอื่นในการทำงานแทนเราได้อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นในลักษณะของธุรกิจออนไลน์ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปตอบ inbox เอง หรือแม้กระทั่งการที่คุณจะต้องไปทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองในการทำโซเชียลเน็ตเวิร์ก สมัยนี้เราสามารถใช้ TikTok Facebook เอ่อ YouTube Instagram Twitter Live Room ต่างๆ มากมายเนี่ยเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับคุณได้ โดยที่พวกแรงงานพวกนี้เนี่ยเป็นแรงงานที่ไม่รู้จักเหนื่อยอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นนะ ถ้าเกิดยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วคุณยังไม่รู้จักการเอาพลังทวีพวกนี้มาใช้ในการทำงานแบบชิลๆสบายๆ คุณตกยุคแล้วนะครับ ดังนั้นนะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณควรจะทำในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ถ้าเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือคุณมาออกกล้องเพียงเท่านั้น ให้ความรู้สอนคนสร้างแบรนด์ตัวตนของคุณ และรับรองว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันจะมหาศาลจากการที่คุณใช้พลังทวีหรือพลังทดแทนจากคนก็ได้ หรือจากโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ จงคิดให้เที่ยงตรงนะครับผมและใช้ให้ถูกต้อง ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะ ให้เขาได้รู้นะครับว่ายุคนี้ถ้ายังไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการเป็นเครื่องทุ่นแรงหรือพลังทวีเนี่ยคุณตกยุคแล้ว ถ้าเกิดใครนะครับผมชอบความรู้ในการพัฒนาตัวเอง ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจความรู้นะครับผมแล้วก็การออกหน้ากล้องการสร้างตัวตน ก็สามารถติดตาม krusamtv ได้เลยนะ และ krusamtv จะนำความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนทุกๆวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักคุณนะ